โอเคนะครับก่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ Alive Island นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ หลายคนเลยนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เอาเทคนิคข้อมูลต่างๆ มาแชร์นะไม่ว่าจะเป็น ผู้เล่นไทยๆเรานะครับ หรือว่าผู้เล่นต่างชาติที่แบบพิมพ์ภาษาอังกฤษมาเลยนะก็ขอบคุณนะทุกสูตรนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็เอาเทคนิคนะครับ การใช้ชีวิตนะครับ รอดของแต่ละคนเนี่ย เอามาแชร์กันนะครับ บางคนก็อันดับสูงกว่าพี่เยอะเลยนะครับ บางคนก็เก่งๆกว่าพี่เยอะเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ได้พีชีพนะครับโดน monster รุมนะครับ ก็เลยลองรี status นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาใช้อย่างนี้ดูนะครับ status แบบนี้ดูนะว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ว่าจะไปรอดได้แค่ไหนนะถามว่าทำไมพี่ถึงอัพ หิวน้ำกับหิวข้าวนะครับไว้อย่างละหนึ่งนะปกติจะอัพไว้อย่างละสองใช่ไหมคือส่วนตัวพี่มองว่าถ้ามันหิวช้าลงนิดนึงมันก็ดีนะครับ แต่อย่างอื่นก็สำคัญนะอย่างพวกเลือดหรือว่าป้องกันก็แล้วแต่ คนจะวางแผนนะครับเนาะ ตรงนี้พี่อัพเลือดไม่ได้อัพเลือดเลยนะแต่ไปลงที่ป้องกันแทนนะครับเนาะก็มาดูว่าเวลาโดนตีจะเจ็บขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมครับกับ Alive Island วันที่1ฮะเอาละครับเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ต้องบอกตรงว่าเวลาที่อยู่กับกองไฟนะครับ เสียงมันโอ้โหแสบแก้วหูมากนะ หลายๆคนก็ยังทนฟังได้นะเก่งจริงนะบอกตรงนะขอบคุณมากๆนะกับทุกคนที่มีกระจิตกระใจในการรับชมนะ แล้วก็ มีบางคนนะครับที่พี่บอกไปนะว่าอุ้ยเดี๋ยวถ้าแบบ เล่น2วันเนี่ยคลิปมันจะยาวๆไปเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ กลัวจะเบื่อกันนะบางคนก็คอมเมนต์มานะ ยาวเลยพี่ผมไม่เบื่อเลย อันนี้ต้องบอกตรงครับว่าขอบคุณมากนะครับ อ่านแล้วรู้สึกดี นะอย่างน้อยๆก็ยังมีคนดู <laughs> นะโอเค เดี๋ยวตรงนี้เราก็รวบรวมก่อนเลยนะไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้ก้อนหินนะครับ หรือว่าเห็ดนะครับ เป็นอาหารเบื้องต้นเลยนะครับ ย่อนะ โอ้เห็ดฮะ ตรงนี้นะครับเรา ได้แล้วนะครับ ได้ในส่วนของที่ขุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับหินครบแล้วครับก่อนนะครับ บางคนนะฮะเห็นอ่านในคอมเมนต์นะครับเขาใช้วิธีเอาตัวรอดด้วยการตกปลาเอ้ยเก่งนะครับ อันนี้เก่งชื่นชมนะเพราะว่าการตกปลาเนี่ยมันต้องใช้สมาธิเยอะมากนะครับ และถ้าเป็นเบ็ดตกปลาเน่าๆเนี่ยบอกเลยว่ามันตกขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างก็มีนะ หรือเป็นเพราะพี่กดไม่ทันก็ไม่รู้นะใครเป็นสายตกปลาเอามาแนะนำกันอีกก็ได้นะบางคนแบบตกปลาเอาปลากระป๋องอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> นะก็เคยตกนะครับก็ได้ปลาหมึกบ้างอะไรบ้างนะครับผมแต่ไม่ได้เป็นสายแบบตกปลาเลยนะ หรือว่ายังไม่ลองเล่นก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะใครเล่นๆอยู่เอามาแชร์กันบ้างนะครับ นี่ยังไม่ถึงครึ่งวันเลย หลอดน้ำกระหารลดไวมาก แล้วก็รวบรวม ทรัพย์สินก่อนแร่เลออะไรก็รวบรวมมาฮะเจอต้นไม้ที่ไม่มีผลเราก็ตัดไปก่อนนะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราก็มีหลายสูตรมากเลยนะครับในการเล่นนะบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหารนะก็มีเพิ่มเติมขึ้นมา 2-3 อย่างนะหลายๆคนก็อาจจะรู้หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับก็ขอบคุณคนที่เอามาแชร์นะไม่หวงวิชากันเลยนะบางคนก็ไม่แชร์นะอาจจะมีวิธีดีๆอยู่นะ ตรงนี้อยากได้ยาใหญ่มากนะไม่รู้ว่ายาใหญ่เนี่ยมันทำยังไงนะใครรู้บอกด้วยแล้วกันนะแต่คิดว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่พี่เอายาเล็กไปแชร์เนี่ยนะครับสูตรครับยาเล็กไปแชร์เนี่ยนะครับก็มีบางคนมาคอมเมนต์ครับอุ้ยเล่นมาตั้งหลายวันแล้วนะครับไม่รู้เลยว่า คราฟยายังไงนะครับลำบากมากเวลาจะ เรื่อยๆก็ต้องวิ่งกลับไปนอนอะไรเงี้ยนะครับส่วนตัวพี่นอนเพราะว่า <laughs> มันข้ามวันอะไรเงี้ยนอนเย้ยอะไรวะวันแรกก็เจอหมาป่าแล้วอะไรวะเนี่ย แหมโม้หน่อยก็ไม่ได้ ไป ขอขุดแร่ก่อนแร่นี้ต้องขุดอะนะครับมันค่อนข้าง มีเปอร์เซ็นต์ได้ ของดีๆเยอะนะครับนะ ถ้าดวงดีก็ได้ไอเม็ดสีน้ำเงินน้ำเงินนะไม่รู้ว่าอะไรนะถ้าดวงไม่ดีอย่างน้อยก็ได้เหล็กใช่ไหมได้เหล็กแล้วก็ทำให้ของไวขึ้นนะประมาณนั้นนะ ตรงนี้เรายังไม่มีอาวุธนะครับผมแต่ damage 20นะถึงจะ damage 20แต่ถ้าใช้ดาบหินก็ยังไม่แรงนะบอกเลย โอ้ เป็นไงเห็นไหมบอกแล้วได้มา4อันเลย เหล็ก <laughs> เป็นโคตรเค็มเค็มเกินมันมีโอกาสออกทองด้วยนะครับออกเม็ดสีฟ้าที่เอาไว้คราฟอาวุธด้วยนะอันนั้นหายากอยู่นะครับ drop ค่อนข้างยากแต่ก็ drop นะ โอเค เห็ดนะครับกระต่ายไฟ เห็นแล้วอยากจะกระซวกไส้เหลือเกิน โอเคเดี๋ยวเราตัดไม้ต้นนี้ก่อนนะครับ กิ่งไม้ใช้ทำบาร์บีคิวได้ค่อนข้างดีนะครับบางคนเนี่ยนะครับก็เอาเทคนิคแบบ เข้มๆมาแชร์เลยนะครับอยากจะลองทำดู EP นี้ก็ว่าจะลองทำดูอ่ะซีรีส์นี้นะไม่ต้องห่วงนะเกมนี้ตายได้บ่อยๆนะอย่าไปซีเรียสกับมันนะ สำหรับคนที่โอ้ตายอีกแล้วอย่าไปซีเรียสนะ มันต้องตายอยู่แล้วนะ เกมนี้ไม่ตายไม่ได้อะก็เขายังบอกเลยยิ่งตายยิ่งเก่งชื่อ แต่ก็เข้าใจนะใครจะอยากตายใช่ไหมถ้าอยู่ต่อได้ ตรงนี้เราไม่เจออะไรเลยเหรอ เจอแต่ดอกมุ้ยอ่ะ เราจะเอาอะไรมาแชร์ดีนะครับใน EP นี้เอาเป็นสูตรทำสเต็กดีไหมนะครับอุ้ยแต่เราทำสเต็กไม่ได้ นะครับเพราะว่าเราไม่มีเกลือ เดี๋ยวล่าเกลือได้ก่อนนะเดี๋ยวในซีซั่นนี้เนี่ยซีรีส์นี้เนี่ยนะเดี๋ยวเราจะเอาสูตรทำสเต็กมาแชร์นะครับแน่นอน แต่ส่วนตัวไม่ค่อยทำกินนะแต่ว่ามันดีนะครับมันดีอยู่นะส่วนตัวชอบทำบาร์บีคิวเพราะว่ามันง่ายกว่า นั่นแหละ โอเคดาบมาแล้ว กระต่ายน้อย อยากได้หินอีกสักก้อนหน่อยนะที่ยังไม่ทำอะไรเนี่ยนะ ใกล้มืดแล้วนะครับแล้วก็หิวด้วยจะได้หินมาเอ้ย ได้เหล็กหินกระบ้านแล้วถ้าได้เนื้อเนี่ยอีกสักชิ้นเนี่ยนะครับมันจะ perfect มากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ทำบาร์บีคิวเอาไว้กินกันตายใช่ไหม ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยกระต่ายจึง คือกดผิด เชื่อ damage 20ได้อยู่ ยื้อ4ทีตาย ขอเนื้อ2ไม่มีทางเพราะว่ากระต่ายเนี่ยให้เนื้อ1เสมอมาฮะ อันนี้ก็น่าล่านะเพราะว่ามันได้ลูกตา เชื่ออย่างน้อยๆมันก็เป็น อะไรที่คราฟง่ายเจอ3ตัวก็คราฟได้แล้วนะครับสร้อยลูกกระตุย ยา อันนี้สำคัญเปิดได้ยา ตัดต้นแอปเปิลสักต้นแล้วกันนะครับ ต้นแอปเปิลเนี่ยใช้ทำน้ำผลไม้ได้นะ ก็ช่วยลดความหิวลงได้พอสมควรฮะ ช่วยอย่างเกลือ แอปเปิลทั้งต้นนะได้ลูกเดียว อย่างจี๊ดจ๊าดเลย ย่างก่อนบาร์บีคิวมาฮะ ย่างแอปเปิล ย่างเห็ด ยืย มาเด้งเลยตัวนี้ล่ะ โอเคทีนี้เราก็ครับ หลายคนบอกว่า อะไรนะ เราเลือกที่ที่มัน มีทางเข้าทางออกแบบเล็กๆจะดีกว่านะครับมันจะได้กันมอนด้วยไม่ให้มอนเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ หรือเราจะคราฟทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปจัดการหาแบบบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอะไรเงี้ยอันนี้ก็คราฟแก้ขัดคราฟเอาของก่อนเนาะ ต้องมาแล้วฮะ ต้องได้ ดาบไม่ได้ปะดาบไม่พอแต่ได้ขวาน ก็ทิ้งขวานไปฮะ ทิ้ง pickaxe ไปครับเพราะว่าได้ของที่ดีกว่า เสื้อนะครับได้อยู่ ใส่เสื้อไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ ได้หมวกด้วยอีกอันหนึ่ง โอเคชุดเริ่มต้นให้แล้ว แล้วก็จากการเอาเห็ดพวกนี้ไปย่างให้หมดเถอะนะครับ ไม่รู้จะงกไว้ทำไมเหมือนกัน ไปกันเถอะ โจ๊ะ โจ๊ะสองทีพังสวย โอเค กินน้ำด้วยชื่นใจ โชอันนี้ มีน้ำด้วย โพ ขอเหล็กมา โอ้ยวุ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 ้ยข้างบนนี่ตีนเยอะหรือเปล่าฮะ ไปไล่เขานี่กลัวตีนกันนะ ฟาดไป ฟาดไป กี่ที5 ทีป่ะ เดี๋ยวเจอหมาป่านะบอกตรงอุ้ยแต่ตรงนี้แร่เยอะจริงนะ ได้อยู่ ตายอยู่สวย ฮ่าอย่างแย่ฮะ ไม่ได้ที่ต้องการ เยอะตกใจหมูป่าเดี๋ยวก็หมามา คือมันน่าจะอัพ damage แล้ว มันขุดอะไรเย้ยไม่หมาแหละอันนี้ตัวเบลเลอร์เลยมาเป็นตัวเลยอุ้ยดีใส่เสื้อผ้าไม่งั้นเจ็บ มาเป็นตัวเลยอันเนี้ย มาตามมาเพื่อนตามมา เขาไม่ได้ไล่เราไอ้นกตัวนี้ก็ทำแหวนง่ายเหมือนกันนะ เราจะขึ้นกลับไปที่เดิม แบบเนียนๆหวังว่าเราจะ ไม่โดนกระซวกไส้นะ มีแร่ทองแร่แบบตรงนี้เยอะมาก ย่าได้อยู่ แร่ทองโอ้ย เราเจอไอ้หอยทากเรืองแสงนี่แหละเย้ยตัวเบลเลอร์เลยมาเป็นตัวมาเป็นตัว ป้ามาอะไร2 ตัว 3 ตัวเยอะแยะยืนรอนิดนึง มานี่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 ลากออกมา โอเคในเมื่อเขาไม่สนใจเราก็กลับไปขุดเหมือนเดิมฮะ มาโคตรไว เห็นบางคนบอกว่าทำชุดเหล็กแล้วก็ข้ามไป ล่าหมีเลยนะบางคนก็มีนะวิธีนี้ แต่มันจะตึงไปไหมอ่ะแต่มันก็ลดเวลาแหละเข้าใจ หอยทากเรืองแสงตัวเนี้ย ต้องล่านิดนึงนะครับ ขอดูของนิดนึง เฮ้ยได้ละเปลี่ยนอาวุธได้ละ ถามว่าพี่ทำไมพี่ชอบคราฟโต๊ะคราฟทิ้งไว้อะไรเงี้ยนะครับคืออย่างน้อยมันไอ้นี่เย้ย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 ใจเย็นเพื่อนแต่หนามไม่บนหลังมันน่าได้มากจริงๆเอามันเด้งอะไรนักหนาอะไรดิสคอร์ดคือ เย้ยอันนี้โอ้โหมาไฟลุกท่วมเลย ยื้อ ปล่อยเราไปได้ไหมเพื่อน เฮ้ยไม่ไหวฮะต้องเปลี่ยนอาวุธก่อน โอเค ชุดเหล็กเอ้ยเป็นดาบเหล็กต้องมาแล้ว ดูก่อนว่าหญ้ายังไม่พอทองยังไม่ได้ โอเคเราอาหารชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ตะกี้เราเจอไอ้นี่ด้วยนะ เจอ ไอ้หอยทากตัวนั้นนะเฮ้ยตัวนี้ก็แร่ทองว่ะทุกคน แร่ทองอย่างเยอะต้องเอาแร่ทองก่อนนะเพราะว่าเราคราฟโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้พอดีอย่างน้อยๆเราก็จะได้นี่มา ที่ขุดทองนะครับ อย่าวิ่งมานะเพื่อน เยอะ เยอะจริงๆนะข้างบนเนี่ยเยอะอะไรก็ไม่รู้ เอาล่ะถึงเวลาเราต้องเปลี่ยนแล้วเพื่อน ทิ้งไปฮะอะไรไม่ใช้ทิ้งไป ปล่อยเขาพังไปครับสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะอย่าไปสู้เขาให้เสียเวลา คือถ้าเอาชุดหินตอนนี้ไปตีเขานะรับรองว่ายับฮะ ถึงเราจะอยากได้ชุดเขาแค่ไหนก็ต้องอดทนนะ ไหนทักเรื่องแสง ปล่อยมันพังไหมฮะเราไม่ได้ซีเรียสอะไรกันไอ้ที่เก็บมาทำไมวะเนี่ยไอ้เมือกเนี่ย มันใช้อยู่นะ มันใช้อยู่นะมันได้ใช้คราฟอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่มั่นใจเป็นชุดหรือเปล่าวะ เยี่ยม เห็ดฮะ พยายามฟาร์มเนียนๆฟาร์มไปก่อนนะ เชาะเชาะเชาะ อย่างน้อยๆต้องเปลี่ยนเป็นชุดหมูป่าก่อนนะ อาวุธก็ต้องเป็นอาวุธทองเลยนะว่าโคตร safe บอกเลย อาวุธเนี่ยน่าจะได้แล้วมั้ง ดีแร่ทองอยู่ข้างบน เห็นแล้วมันต้องเก็บนะครับ นี่จะเข้าวันที่2แล้วทุกคน เย้ยปล่อยเราไปไอหมีบ้า อุ้ยตรงนี้ก็แร่ทองว่ะ สนจุยนะสนจุยนะเนี่ย ย้อยตรงนี้ก็แร่ทองอะไรวะพอวิ่งหนีเนี่ยชอบเจอแร่นะเป็นกันไหม ตัวนี้ลูกตา3โอ้ อันนี้คราฟได้แล้วนะครับประดับได้แล้วนะก็จะลดปริมาณช่องไปเหมือนกัน ไม่เป็นไรฮะคราฟไปเถอะฮะตัวคงตัวคราฟ วิ่งไปไหนก็จะได้เจอ เพราะไงก็จะคราฟประดับด้วย ดาบมาแล้ว ชุดเหล็กได้ไหมอ่ะขาด2ใส่ชุดเหล็กก่อนครับ หมวกเหล็กล่ะ ขาดสติ้ง1คราฟมาเลยฮะชุดเหล็ก ทิ้งไปฮะชุดหิน เลยจือลือโอเค เออมันมาบ่อยจังเลยดิฮือ ตรงนี้เรา อยากได้กองไฟเหมือนกันเอ้า เรามีอะไรกินบ้างไหมเนี่ย เรามีเนื้อไหมไม่งั้นเราอาจจะต้องกินอะไรสักอย่างประทังชีวิตนะ ไก่ฆ่าไก่นี่แหละเฮ้ยกระต่ายไก่ไก่กระต่ายหมูป่า ล่าหมูป่าเลยครับได้แล้ว เพี้ยได้อยู่ เนื้อ กระดูกทำแหวนได้จากนกแล้วนะครับ เฮ้ยแม่งเจออีกแล้ว กลับไปกองไฟก่อนได้นะ เพราะว่าเราหิวแล้ว หิวโคตรไว ดอกไม้ กองไฟอยู่ข้างหน้าคือเราคราฟไปนี่แบบสุรุ่ยสุร่ายมาก คราฟตัวคราฟ จัดมาเลย บาร์บีคิว สเต็ก คิดว่า ยังก่อนนะ เรา ไม่มั่นใจว่าชุดหมูนี่มันคราฟไงวะ อันนี้จะวันที่2แล้วทุกคน ชุดหมูฮะหมวกฮะยังไม่พอ หมวกกับชุดยังไม่พอนะครับ จริงๆบางคนวันนี้เนี่ยเขาล่านี่แล้วนะล่า หมีแล้วเนี่ย แต่เรายังไม่ล่าเลย อยากได้ชุดหมูก่อนแล้วค่อยไปล่าหมีนะ ไอ้ตัวนี้ก็น่าโดนนะจริงๆ เพราะว่ามันได้หนามอ่ะแล้วเวลาเราหามันหายากมากมันใช้หนาม5เลยนะกว่าจะได้กว่าจะครบนะ เย้ยโดนตีอุ้ย ไอหมีเวนเดี๋ยวก็หันไปทุบหน้าให้หรอก สักทีดีไหมนี่ถ้าเราฆ่าเขาตัวหนึ่งเนี่ยเราจะได้นี่มาเลยนะชุดมาเลยนะ เราจะได้หมวกมาเลยจัดซะเลยดีไหมเนี่ย เลือดน้อยประเด็น กลัวแบบฆ่าเขาแล้วเราจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้เนี่ยประเด็น ใครมันตีอะไรอย่างไรวะ ถ้าเป็นหมีเราจะฆ่ามันนะเพราะว่าเราได้เปิดก่อนทีนึง เย้ย เย้ย สู้ได้ก็มาแล้วเว้ยขอโทษครับ <laughs> สู้ได้ก็มาแล้วทุกคน โอเค เยอะเยอะขอโทษ ขอโทษไม่เล่นแล้ว <laughs> หาเรื่อง ไม่มียาแล้วหาเรื่องไง เดี๋ยวครับยาก่อนยังไงก็ล่าแม่งเลย เฮ้ยเจ็บแค้น มาฮะ สร้างไว้เลยแล้วกัน โอ้โหโคตรเจ็บปวดพูดตรงๆ ฆ่ามัน ไอหมีเวนไปไหนแล้ว บังอาจ ก็มานี่ครับ ก็มานี่ครับ ช่างกล้านักนะ ได้หมวกแล้วได้หมวกแล้ว น่าจะดีขึ้น ชุดหมีนี่ดีสุดแล้วนะทุกคน ทิ้งไป ยื้ออย่างตึง เฮ้ยเราย่างเนื้อเพิ่มดิเราล่ามาขนาดนี้ ไม่ต้องล่าแล้วหมูปงหมูป่า เลอะเทอะ แบนี้ หนังหมูทิ้งไป เคี่ยวหมูอยู่ไหนวะ เคี่ยวหมูไปไหนไม่รู้อ่ะ ช่างมัน ใครมันตีวะ อันนี้นกฮะนกอันนี้ล่าแหวนก่อน ภาพ ได้หัวนกกับกระดูก3อันนี้ได้แหวนแล้วนะ น่าจะทำให้ถึกขึ้นนะครับ โอเค เซตครบ ตรงนี้มีแร่ทองขุดทองก่อน ยื่ยโน้ตอะไรโน้ตเลขที่เท่าไหร่ เลขที่3ไปฮะ ยังไม่พร้อม ยูวันที่2พร้อมกับเสียงรถ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะเข้าวันที่2พอดีพอดีนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ล่าหาทำเลทำบ้านนะแล้วก็อะไรยังไงค่อยต่อกันใน EP ที่2นะเพราะถ้ายาวๆเลยไม่ไหวนะอุ้ยเราเจอเต่าแล้วเนี่ยอันนี้ได้เกลือแล้วเนี่ยนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับผมวันนี้บ๊ายบายแล้วครับ